สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ สวัสดีชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อันนี้จะเป็นหัวข้อในส่วนของปาฏิหาริย์รักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในภายในสิ้นเดือนมิถุนายนปี หกหก นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าแนวโน้มนะคะ ที่คุณจะได้ รับสิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้น อันดับแรกขอดูจิตดูใจคุณก่อน คุณน่ะนะคะ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณเองเคยเคยอึดอัดและมีปัญหาในเรื่องของความรัก แต่ว่าตอนนี้เรื่องใหญ่ของคุณเป็นเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่า ตอนนี้เรื่องความรักเนี่ยคุณอาจจะพักก่อนเนาะ แล้วคุณก็มาโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานซะมากกว่า เพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญหรือการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นกับคุณที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยคือเรื่องงานงานนำมาซึ่งเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักของคุณตอนนี้อาจจะเฉยๆ อาจจะรู้สึกว่าโอ้เหนื่อยล้าเอาเวลาพลังงานไปสร้างเงินสร้างรายได้สร้างงานดีกว่า อ่า เดี๋ยวดูซิว่าคุณจะได้ประสบพบเจออะไรในช่วงเดือนกว่าๆนี้ มันมีคนเข้ามาจีบคุณนะ แต่ด้วยความที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะนอยมากกับคนที่เจ้าชู้ กับคนที่แบบว่า คบซ้อนคบหลายคนคุยหลายคน แล้วคุณรู้สึกว่าคนเหล่านี้สร้างปัญหากับคุณ อาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเองนะ คุณมีความรู้สึกว่ามันทำให้คุณอ่ะเบื่อ และไม่อยากจะคุย และไม่อยากพบอยากเจอ อยากรู้จักใครอีกแล้ว ไม่มีความคาดหวังใดๆกับคนเหล่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะคะ ในตอนนี้มันเหมือนว่าพลังงานของคุณอ่ะไม่ค่อยเปิดรับ เหมือนคุณอยู่กับพื้นที่ที่ปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็ทำทำงานทำเงินอะไรไปก่อน แก้ปัญหาตัวเองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าคุณควรจะทำยังไงให้พลังงานเหล่านี้ มัน มันไม่ติดอยู่กับคุณนะคะไพ่บอกว่าถ้าคุณยังรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตคนเดียว อยากทำโน่นทำนี่เนี่ยนะคะ ในเรื่องของบุญกุศล ในเรื่องของอะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคุณสบายใจ ในการที่จะอยู่คนเดียว หรือการทำสมาธิหรือศึกษาอะไร คอร์สอะไรต่างๆ คุณทำได้ แต่ขอให้คุณน่ะต้องค้นพบความสุขที่แท้จริงในจิตในใจก่อน ตอนนี้พลังงานของคุณค่อนข้างเศร้าหมอง ถามว่าปาฏิหาริย์มันสามารถเกิดขึ้นได้ไหม มันมีแนวโน้มเกิดขึ้นได้ แต่คุณต้องเปิดใจรับด้วย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณไม่ได้ต้องการปาฏิหาริย์อะไร คุณต้องการแค่ว่างานเงินฉันสำเร็จไหม คนไม่ดีก็ไม่อยากรู้จักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้วมันมีใครแอบชอบ แอบมอง แอบส่อง หรือจะเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อสร้างปาฏิหาริย์รักครั้งใหม่ไหม คนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนในที่ทำงานในที่เรียน เป็นเพื่อน เป็นมิตรสหาย เป็นคนรู้จัก เขามีความทุกข์ความกังวลมากเวลาที่มองมาที่คุณ เขาเห็นคุณเหนื่อย คุณดูทุ่มเท คุณดูเหมือนไม่ ไม่เปิดใจ ผิดไหมมันไม่ได้ผิดทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโฟกัสชีวิตตัวเอง แต่ตอนนี้การโฟกัสของคุณมันโฟกัสในเรื่องของความเหนื่อยล้า เอ่อ แล้วก็มองทุกอย่างมันเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ ถูกต้องปัญหาเกิดที่ไหนแก้ที่นั่นมันต้องแก้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเปิดรับโอกาสดีๆได้ ดวงดีโอกาสดีเนาะสำหรับอาจารย์อาจารย์มองแบบนี้ ก็คือคุณทำงานให้เต็มที่ แล้วก็ใช้ชีวิตในด้านของตัวเองให้มีความสุข คนคนนี้พร้อมจะมาเคียงข้างคุณ เขาพร้อมจะทุ่มเท พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณ มีโอกาสเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ได้ธาตุลม มิถุนตุลกุมได้นะคะ คนคนนี้อยากที่จะเคียงข้างคุณ อยากส่งเสริมคุณ support คุณ เกื้อกูลคุณในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของการงาน เขาเองอะเห็นคุณทุกข์เขาก็ทุกข์นะคะ เขารู้สึกว่า ถ้าเขาแบ่งความทุกข์จากคุณได้ เขาอยากจะแบ่งตรงนั้น มีโอกาสเป็นคนในที่ทำงานที่เรียน เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือรู้จักขอดูรายละเอียดเพิ่มเติม คนคนนี้หน่อยนะคะ มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ ได้นะคะ มีโอกาสเป็นคนที่เกิดเดือน สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันที่ สิบเอ็ด วันที่สอง ได้ นะคะ หรืออีก สิบเอ็ด วันที่เขาจะแสดงตัวแสดงตน หรือเขาอาจจะแอบมองคุณมาเป็นเวลานาน มากแล้วเพื่อรอคุณเปิดใจนะคะ อาจจะเกิดวันที่ ห้า เดือน ห้า หรือเดือนพฤษภาได้ นะคะ หรืออีก ห้า วันเนี้ย หรือรับจากที่คุณดูเนี่ย เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาตัดสินใจที่จะเข้าหาคุณ เพราะเขาเองทนไม่ไหว ที่เห็นคุณดูเหนื่อยล้าหรือเจ็บปวดหรืออะไรก็ตาม เขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ ไม่ได้หมายความว่าจะมาตอนคุณมีความสุข ตอนที่คุณมีความทุกข์และคุณเหนื่อยนี่แหละ เขาอยากที่จะมาพยุงคุณขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ตัดสินใจ เคียงให้ใครเข้ามาในชีวิต ตอนที่เขาเข้ามาตอนที่เราทุกข์นี่แหละ มันมีความ มีเนื้อแท้อยู่ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราประสบความสำเร็จมีตำแหน่งมงลงแล้วเขามาเนี่ย นั่นแสดงว่ามันอาจจะไม่จริงทั้งหมด คุณลองสังเกตรอบตัวดูนะ แต่ถ้าคุณยังมองไม่เห็นหรือไม่พร้อมไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า คล้ายๆคนคนนี้กำลังให้ความสำคัญกับคุณอยู่ลองดู คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจากเพื่อนจากมิตรจากพี่จากน้องจากที่เรียนที่ทำงาน ไปเป็นหุ้นส่วนหัวใจหุ้นส่วนความคิดชีวิต และคนคนนี้ในอนาคตอันไกล ทายไว้ก่อนเลย ถ้าได้เริ่มต้นกับคุณหุ้นส่วนงานได้ ไม่โกงคุณไม่เอาเปรียบคุณนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุณเปิดใจ ดูไว้เป็นแนวทางเป็นแนวโน้ม อ่ะดูซิว่า ถ้าสมมติว่าคุณลองเปิดอกเปิดใจแล้วคิดว่า อ่ะลองดูอย่างที่อาจารย์พูดมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ คุณควรทำยังไง วางตัววางใจยังไง เพราะตอนนี้คุณเหนื่อยล้าเหลือเกิน คุณก็ยังเหนื่อยล้าอยู่ <laughs> คุณก็ยังท้ออยู่ ไอ้ความท้อตรงเนี้ยมันคืออดีตเนาะ หรือปัจจุบันที่คุณเผชิญอยู่ แต่คุณอย่าลืมว่าในแบ็คกราวด์ชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณเป็นคนที่ ที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆอ่ะ มันยังอยู่กับตัวคุณ จงใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อธิษฐานจิตปรารถนาในสิ่งที่ดี อย่ามองว่าความเหนื่อยล้าไอ้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเจ้านายเรื่องอะไรที่มันเคยไม่สมหวังเป็นเวรเป็นกรรม เอ่อ กรรมก็คือพฤติกรรม ทีเนี้ยถ้าเราไปยึดติดว่ามันเป็นวิบากกรรมเป็นเวรกรรม มันก็ไม่จบไม่สิ้น มันก็ทุกข์เศร้าหมองอย่างนั้น แต่จงมองว่า พฤติกรรมเปลี่ยนกรรมเปลี่ยน เราลองเป็นคนที่สดใสแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาให้ดูเหมาะสม ให้ดูสดใสเปิดใจไปทานข้าวกับเพื่อนบ้าง พูดคุยหรือยิ้มแย้มแจ่มใสเงยหน้ามองคนอื่นบ้าง นะคะ อย่าอยู่กับความอกหักผิดหวัง อกหักในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเรื่องความรักอย่างเดียวนะ อกหักกับงาน บางทีผิดหวังเจ้านายไม่เห็นคุณค่า ผิดหวังที่ไม่ได้ตำแหน่ง ผิดหวังว่าทำดีไม่ได้ดี หรือไม่ได้ขึ้นเงินเดือน หรือไม่ได้แบบโปรโมทเงี้ย ความเจ็บปวดใจจริงอยู่ว่ามันพูดง่ายทำยาก แต่จงเริ่มฝึก บางอย่างต้องฝืนนะคะ ลุกขึ้นมา แต่งหน้าแต่งตัวให้สวย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน รู้จักรื่นรม รู้สึกว่า เออ เราปล่อยตัวปล่อยใจมานานแล้วอะ สดใสบ้าง สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องคิดหรอกค่ะว่าทำให้คนอื่นดู ทำให้ตัวเองดูแล้วมองไปที่กระจก แล้วคุณมีความรู้สึกว่า อืม ฉันก็สวยนี่ ฉันก็หล่อนี่ ถูกไหมคะ ฉันก็ดีนี่ ถูกไหมคะ เปลี่ยนอะไรกับตัวเอง เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนทรงผมอะไรก็เปลี่ยนแล้ว แต่งหน้าแต่งตาอะไรขึ้นมาหน่อย เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนสไตล์ มันก็ดีขึ้น บางอย่างต้องฝืน บางอย่างก็ต้องฝึกนะคะ ฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่สดใส เป็นคนที่พร้อมจะประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปในไพ่นี้หน่อยว่าสารจากเบื้องบนอยากจะบอกอยากจะให้กำลังใจกับคุณ ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับปาฏิหาริย์ที่ดีได้ แต่เราต้องเปิดรับนะคะ นะ เนี่ยค่ะ สิ่งดีๆอะไรดีๆรออยู่นะคะ เราต้องพร้อมที่จะเปิดรับ มันมีคนที่จะเข้ามาน่ะ ความสุขความสำเร็จนะคะ สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ มีแสงสว่าง มีความรื่นรมย์ มีคนพร้อมจะถือดอกไม้ คนคนนี้อาจจะมีรถ มียานพาหนะ อยากจะพาคุณไปเที่ยวไปทานข้าวก็ได้ เพียงแต่ว่า เขามองดูคุณอยู่นาน อาจารย์เชื่อว่าเขามีปาฏิหาริย์ตรงนี้ คนคนนี้มีความแรงกล้าพอที่จะมาเคียงข้างคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้โอกาสตัวเองนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยให้โอกาสคนอื่นแล้วเราไม่สมหวังหรือหรือเราอาจจะผิดหวังกับกับสิ่งรอบตัว แต่ครั้งนี้อาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังกำลังจะเดินเข้ามา แต่คุณต้องเปิดประตูหัวใจประตูบ้านรับนะ เดี๋ยวดูอีกนิดนึง ดูซิว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมความสุขสำเร็จรออยู่ คุณดีมีคุณค่ามากพอเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่าย ความรักครั้งนี้นะคะ มันดีงาม มันคู่ควร นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจรับปาฏิหาริย์ดีๆได้เลยนะคะ ถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่าเรา เราโกรธตัวเอง เรารู้สึกว่าเราไม่น่าแบบบางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่น่าโง่คบกับคนคนนี้ฉันไม่น่าเชื่อมันเลยฉันไม่น่าโน่นนี่นั่นให้อภัยตัวเองค่ะ ความรักไม่ใช่เรื่องโง่ไม่โง่เพียงเพราะตอนนั้นคุณเป็นคนดีมากเกินไปเพียงเพราะตอนนั้นคุณไว้ใจเขามากเกินไปเพียงเพราะตอนนั้นคุณเชื่อใจเขามากตอนนี้เชื่อใจตัวเองเชื่อในความดีเชื่อในโอกาสเชื่อในปาฏิหาริย์ที่ดีนะคะให้อภัยตัวเองให้อภัยกับทุกสิ่งโอเคมันอาจจะไม่หมดจดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันยังทำใจไม่ได้อาจารย์มันหลอกเรามาขนาดนี้แล้วดูสิคนรอบข้างก็ไม่เคยแบบมีน้ำใจกับเรา ไม่รู้จะให้อภัยยังไงการให้อภัยไม่ได้บอกว่าเราทำได้ทั้งหมดแต่การให้อภัยคือจุดเริ่มต้นเหมือนจุดสตาร์ทที่เราใส่รองเท้าพร้อมจะเข้าลู่เดินลู่วิ่ง เพื่อเดินไปข้างหน้าได้และเดี๋ยวมันจะไปของมันได้เอง flow ความรื่นรมฮันนีมูนตรงเนี้ยอ่ะโอเคมันเพิ่งในภายในหนึ่งเดือนนิดๆมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นกับว่าเออแต่งงานมาได้กันตอนเนี้ย แต่ฮันนีมูนคือความสุขฮันนีมูนกับตัวเองคืออะไรแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยไปเดินห้างไปเดินเล่นทำอะไรช้อปปิ้งที่เรามีความรู้สึกว่าไม่เบียดเบียนตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขมีความรื่นรม จริงอยู่ว่าคนคนนี้จะเข้ามาในวันที่คุณทุกข์มีความเป็นเพื่อนแท้มีความเป็นมิตรแท้คู่แท้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเป็นคู่แท้กับตัวเองก่อน คุณต้องมอบรักแท้กับตัวเองก่อนนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฝึกตัวเองให้มีความสุขฝืนความทุกข์บางอย่างเพื่อให้ตัวเองผุดขึ้นมาเหมือนดอกบัวนะคะบางทีเขาก็จมอยู่ในตรงนั้นไม่ใช่เพราะว่าไม่งดงามแต่เมื่อใดก็ตามที่โผล่ขึ้นน้ำขึ้นมามันคือความงดงามจงเปิดเผยความงดงามรอยยิ้มความสวยงามความหล่อของคุณนะคะเพื่อรับสิ่งดีๆอันนี้เป็นแนวโน้มเป็นโอกาสไม่มีความบังเอิญในโลกนี้เพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีหรือลัคนาราศีเปิดรับคอมเมนต์บอกว่านี่คุณพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆปฏิหาริย์รักครั้งใหม่ มันเป็นคนรู้จักนะคะจะกลายมาเป็นคนรู้ใจอยู่ที่คุณเปิดใจนะเพราะฉะนั้นเป็นแนวทางให้คุณสมหวังในเร็ววันนี้นะคะหากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาเมาส์มาอัปเดตข้างล่างเล่าสู่กันฟังหน่อยส่วนท่านใดถ้าคิดว่าฉันยังไม่เจออย่าคิดว่ามันยากคุณมีค่าพอที่จะเจอในสิ่งที่ดีได้คิดแบบนี้เห็นคุณค่าในตัวเองเคารพตัวเอง รักตัวเองคนที่รักตัวเองคือทำที่สิ่งดีๆแค่ตัวเอง ทำสิ่งดีๆคืออะไรแต่งหน้าแต่งตาให้สวยทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลตัวเองสุขภาพกายใจให้ดีโอเคบางสิ่งที่ผ่านมาเนาะมันอาจจะแบบ เหนื่อย มันไม่มีใครไม่เหนื่อยหรอกค่ะแต่เราต้องเหนื่อยให้เป็นเหนื่อยแล้ว ทำในสิ่งที่ดีกับตัวเองเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านี่คือปฏิหาริย์ดีๆรับไว้นะคะขอให้โชคดีค่ะชาวธาตุน้ำสวัสดีค่ะ